Golf Star โดยอิเดมิสึสัปดาห์นี้เราอยู่กับสุดยอดนักกอล์ฟที่ขึ้นมาเป็นนักกอล์ฟเบอร์ต้นของเมืองไทยในเวลานี้นะครับ เจ้าของตำแหน่ง Order of Merit ของ All Thailand Golf Tour ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และล่าสุดคว้าแชมป์เอเชียนทัวร์ในรายการ เอส เอ็ม บี ซี Singapore Open เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เองครับ อะไรเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เขาก้าวสู่การเป็นนักกอล์ฟชั้นนำวันนี้เราจะไปคุยกับเขา โปรเพชรสดมภ์ แก้วกาญจนา
สวัสดีครับ เชื่อว่าความเก่งของคนไทยครับไม่เป็นรองใครอยู่แล้วครับในโลกนี้ก็ขอแค่มีความตั้งใจจริงๆครับขยันซ้อมครับแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็มีระเบียบวินัยครับคอยเตือนตัวเองตลอดเวลาครับว่าเราทำอันนี้เพื่ออะไรเงี้ย
อะไรเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เกมกอล์ฟของสดมพัฒนาขึ้นมาเยอะ
อันแรกเลยก็น่าจะเป็นเรื่องลูกสั้นครับลูกสั้นที่เราซ้อมมามากขึ้นครับในช่วงโควิดมีโอกาสได้ไปซ้อมที่ขอนแก่นครับที่สิงห์พัฒนาขอนแก่นครับได้โอกาสจากลุงเอ็กซ์ครับ
อืม
ได้เข้าไปซ้อมที่นู่นก็ตอนแรกผมชิปไม่ได้ครับพวกไทไลน์พวกอะไรเงี้ยครับพอเราเราซ้อมเยอะๆความมั่นใจมันก็มากขึ้นแล้วก็เราเริ่มเห็นภาพที่ดีๆอะไรเงี้ยเวลาซ้อม
อืม
มันก็มั่นใจขึ้นครับเวลาเราออกไปแข่งตอนเปิดฤดูกาลอะไรเงี้ยครับเราก็มั่นใจในลูกสั้นครับพอเรามั่นใจลูกสั้นเนี่ยพอเราเราตีเข้าธงเราก็เหมือนมั่นใจได้ว่าเราผิดแล้วเราก็สามารถเซฟได้อะไรเงี้ยครับมันก็เป็นเหมือนกับความมั่นใจที่มันต่อๆกันไปนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่สองน่าจะเป็นเรื่องของแคดดี้ครับผมปีที่ผ่านมาก็ใช้พี่ตูนมาเป็นแคดดี้ให้ครับ
ครับ
แคดดี้อาชีพก็พี่ตูนแกก็ช่วยได้เยอะครับทั้งเรื่องลมทั้งเรื่องระยะแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆของพี่เขาก็ก็ทำให้ผมเหมือนนิ่งขึ้นด้วยครับ
สุดยอดของโปรเพชรก็คือเมื่อเดือนมกราคมในการแข่งขันที่เซนโตซาใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ที่สิงคโปร์อะไรที่มันทำให้แม้ว่ามันจะ สิบสาม under
ครับ
มันจะไม่ขึ้นไป ยี่สิบ หรืออะไร เพราะสนามมันไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นักนะฮะ
ครับ
มีน้ำเยอะที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
ก่อนแข่งขันรายการนี้สดมวางแผนไว้ยังไง
คือจริงๆผมตั้งเป้าว่าแค่เข้ารอบอะครับเพราะว่าเอ่อสิงคโปร์เมื่อสองปีที่แล้วที่ไปเล่นก็ตกรอบก็พยายามให้เข้ารอบไปก่อนครับสองวันแรกแล้วก็วันที่สามก็คือเรามาตีดีมาตีวันที่สามน่าจะตีหก
อืม
under มั้งครับแล้วมันมานำในรอบสุดท้ายครับ
อืม
นำร่วมรอบสุดท้ายกับซีวันคิมครับ
อืม
แล้วช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่เรามั่นใจด้วยครับว่าเราค่อนข้างดีแล้วก็ลูกสั้นเราก็ดีขึ้นกว่า สองสาม ปีที่ผ่านมาครับ
อืม
ก็ทำให้เรามีโอกาสได้ลุ้นครับในวันสุดท้ายแค่เราตีอยู่ในเกมของเราอะไรเงี้ยครับ
อืมทุกวันสุดท้ายวันเป็นวันที่สดมทำแค่สอง under
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ชนะแล้ว
ครับสนามมันค่อนข้างยากครับอ่าผมรู้ว่าวันสุดท้ายสองวันสุดท้ายครับมัน เอ่อธงมันจะปักค่อนข้างยากครับแล้วก็ถ้าเราตีเสียน้อยแล้วก็เรา พยายามทำเบอร์ดี้ให้ได้ครับมันก็มีโอกาสชนะครับ
อืม
ยิ่งถ้าเรานำมาอยู่ด้วยแล้วเราไม่ต้องไปเสี่ยงตีสู้มากอะไรเงี้ยครับ
อืม
วันสุดท้ายก็คือตีตามเกมของเราพยายามตีให้ on ไว้เยอะๆครับ
อย่าให้เสีย
ใช่ครับใช่ครับผู้ไล่ก็เล่นยากครับ
ครับ
ถ้าเราตีไม่เสียครับวันที่สามตีสู้ครับส่วนสองวันแรกแล้วก็วันสุดท้ายตีวางครับ
การพัฒนาที่มันมีขึ้นมาเยอะเนี่ยนับตั้งแต่ turn pro ในปีหนึ่งเก้ามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรื่องอะไรที่มันพัฒนาขึ้นมาได้ดีที่สุดลูกสั้น
ลูกสั้นครับลูกสั้นที่เห็นเห็นได้ชัดเลยครับก็คือลูกสั้น แล้วก็เรื่องระยะก็เหมือนจะค่อยๆขึ้นมาจากตอน
อ่า
turn pro ปีแรกครับ
อืม ครับพอได้แชมป์เอเชียนทัวร์มาซึ่งไม่ใช่แค่ที่สิงคโปร์ turn pro ปีแรกก็ได้แชมป์ที่บังคลาเทศเลย
ครับ
นะฮะ
ใช่
และตอนนี้ก็ได้แชมป์เอเชียนทัวร์มาสองรายการแล้ว แล้วก็ได้แชมป์ All Thailand มาถึงห้ารายการ
ครับ
ในขณะที่ยังเป็น amateur อยู่หนึ่งรายการ
ใช่ครับใช่
นะฮะนอกนั้นก็ได้
ครับ
turn pro แล้ว นะครับ มีความมั่นใจไหมว่าถ้าเราจะก้าวเข้าไปสู่ ทัวร์ที่มันสูงกว่านี้ไม่ว่าจะเป็น European Tour หรือ พี จี เอ ทัวร์ก็ดี สู้เขาไหวไหม
ก็ยังต้องมีพัฒนาเรื่องเหมือนเรื่องระยะอย่างเงี้ยครับถ้าเราอยากไปทัวร์ที่ใหญ่ขึ้นเราระยะก็ต้องตีให้ไกลขึ้นกว่านี้ครับ
อืม
โดยที่ความแม่นก็ยัง ต้องต้องเก็บไว้ให้ได้ครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องข้างกรีนเรื่องลูกบนกรีนผมน่าจะคิดว่าถ้าเกิดได้ซ้อมมากขึ้นน่าจะสู้ได้ครับ
อืมเพราะนั้นเหลือเรื่องเดียวก็คือระยะ
เรื่องระยะใช่ครับใช่ครับ
เอาสักเท่าไหร่ดีฮะสามร้อยสิบหลา
จริงๆ carry สักสามร้อยแล้วเราได้อยู่ทุกลูกจริงๆผมก็สู้ได้แล้วครับ
อือฮึ
ครับแต่ตอนนี้เฉลี่ยก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบ ก็อยากจะได้เพิ่มอีกสักสิบหลาสิบห้าหลาน่าจะเล่นง่ายขึ้นครับ
ตอนนี้ carry สองเก้า
ครับประมาณสองร้อยเก้าสิบ
ได้ข่าวว่าตอนที่เล่นที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับได้ออกกับเควินนา
เฉลี่ย ใช่ครับ
ก็ตีระยะพอๆกัน
ตีเท่ากันเลยครับระยะ driver เท่ากัน
แต่เขาเหนือกว่าเราตรงไหน
เหมือนลูกลูกสั้นเขาดีกว่าแล้วก็ลูกที่ อ่าความคมในการพัตต์เขาเฉียบขาดกว่าครับลูกที่แบบลูกไหนที่ต้องลงก็คือลง ลูกไหนที่แบบ ไม่มีเสียก็คือไม่เสียเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ช็อตการเล่นกับลมเขาน่าจะคุ้นชินมากกว่าเราด้วยครับ
อืม
เราที่บ้านเราไม่ค่อยมีลมแรงๆให้เล่นอะไรเงี้ยครับ
ครับมันเป็นบทเรียนให้เราไหม
ก็ ใช่ใช่ครับก็ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ครับที่เราได้ตีอารมณ์ แบบนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วก็ได้เห็นโปรระดับ เอ่อ พี จี เอ ทัวร์ระดับต้นๆเนี่ยเควินนานี้ต้องถือต้องถือว่าระดับต้นๆนะฮะเพราะคว้าแชมป์มาแล้วหลายรายการ
ครับใช่ครับ ครับใช่ครับแล้วอีกคนที่ออกเป็นซานเดอร์ชัฟเล่ครับ
อืม โอ้โห นี่
ก็ครับ
เหรียญทองโอลิมปิก
<laughs> ใช่ครับ
อ่า
ก็ดูดูลูกสั้นวิธีเขาเล่นก็เรียนรู้มาเยอะเหมือนกันครับ
ครับ
ได้เห็นช็อตคุณภาพอะไรเงี้ยครับ
มันจะเป็นประโยชน์กับเพชรไหมที่จะไปเล่น The Open ที่เซนต์แอนดรูว์สกอตแลนด์ในเดือนกรกฎาคมนี้
ครับเอ่อเป็นประโยชน์แน่ๆครับในเรื่องของการเล่นกับลมครับเพราะว่า ได้ยินมาว่าที่เซนต์แอนดรูก็ลมค่อนข้างแรง แล้วก็อาจจะแบบอากาศน่าจะเย็นกว่าอะไรนี้หนึ่งเราก็ต้องไปปรับตัวที่นู่นครับ
อืม อืม
ส่วนเรื่อง เอ่อบนกรีนหรืออะไรเราน่าจะพอมีประสบการณ์บ้างครับก็ถ้ามีโอกาสได้ไปซ้อมที่นู่น
ครับ
ก่อนอะไรเงี้ยครับก็คาดว่าน่าจะน่าจะดีครับ
วางแผนไว้ว่าจะไปก่อนไหม เพราะว่ารู้สึกว่าจะไปเล่นที่อังกฤษก่อน
ใช่ครับเป็นของ Asian Tour International Series ครับ
อืม
ก็ คิดว่าอาจจะซ้อมไปแข่งที่นู่นแล้วก็อาจจะอยู่ซ้อมที่นู่นยาวแล้วก็รอแข่ง
อืม
The Open เลยครับ
อ่าอย่างนั้นก็ดีนะฮะมันจะได้เข้ากับแก้ปัญหาเรื่องไม่มี
ครับ
jet lag ไม่มีอะไรต่ออะไรด้วย
ครับแล้วก็เรื่องเอ่อสภาพอากาศมันก็ใกล้เคียงกันนะครับที่อังกฤษกับสกอตแลนด์อะไรครับ
ครับ นอกจาก Order of Merit ของ All Thailand แล้วเพชรคิดว่าเอ่ออยากได้อะไรอีก
จริงๆก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากไป qualify ทัวร์ที่ใหญ่กว่านี้ครับเช่นแบบ Japan Tour หรือว่า European อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ก็ปีนี้พยายามเล่นในเอเชียนทัวร์ให้มากขึ้นครับเพราะว่ามีแมตช์มากขึ้นแล้วก็เงินรางวัลก็มากขึ้นครับก็อยากจะทำ
อืม
Order of Merit ให้ดีดีขึ้นครับ
อืม ดูรุ่นพี่เป็นตัวอย่างไหม เช่น แจ๊ส เช่นเอ่อกิรเดช
ครับ
นะฮะ อย่างเงี้ย เราจะต้องวางแผนยังไง วางแผนฝึกซ้อมตัวเองก่อน วางแผนในเรื่องอื่นๆก่อนหรือไง หรือจะเอาเอ่อกรณีของการที่จะไป The Open ในเดือนกรกฎานี้มาเป็นตัวอย่างและมาวัดมาตรฐานตัวเองก่อน
ครับก็จริงๆ อยากจะไป จากที่ The Open ก่อนครับไปดูว่าเรา เราอยู่ในระดับตรงไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็กลับมาพัฒนาถ้าเรา
อืม
พัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นก็คิดว่าน่าจะพอเล่นได้ครับใน ทัวร์ที่ใหญ่ขึ้นครับแต่ตอนนี้ก็พยายาม
ครับ
ตี เหมือนในเอเชียนทัวร์ให้มากที่สุดครับก็พยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในแต่ละแมตช์ พยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดครับ
ครับ สมมุติว่า The Open เนี่ย ซึ่งต้องยอมรับว่า เบอร์ต้นของโลกมาหมด
ครับ
มาหมดเลยนะครับ ตั้งแต่เบอร์หนึ่งของโลกจอห์นราม คอลินมาริกาวาอะไรพวกนี้เนี่ยมาหมด เพชรก็มีฝีมือ เพชรผ่านการตัดตัวสองวัน จบสี่วันเกิดเพชรติดอ้าวผมไม่ผมผมไม่มองแชมป์นะผมไม่มองเลยนะผมมองว่าถ้าเพชรติดหนึ่งในสิบหรือในยี่สิบเนี่ยถ้ามันถึงระดับนั้นมันพอวัดได้ไหมว่า
ครับ ครับ
เฮ้ยเพชรสู้เขาได้เว้ย
จริงๆมันก็แมตช์เดียวครับอยากอยากได้ถ้ามีโอกาสได้ไปแข่งในยุโรปหรือว่าอะไรหลายๆแมตช์อย่างเงี้ยเราก็น่าจะพอวัดได้ครับ
อืม
แต่ถ้าแมตช์เดียวบางทีมันอาจจะแบบ อาจจะเข้าเข้าฟอร์มในแมตช์นั้นแมตช์เดียวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอยากอยากจะอยากได้ตีหลายๆทัวร์นาเมนต์นะครับถึงจะรู้ว่า
อืม
มาตรฐานของเราอยู่ได้ไหมครับ
ตั้งเป้าไว้ว่ายังไงผ่านตัดตัว
ได้ครับ ผ่านตัดตัวก่อนครับ
อืม
ใช่ครับ
โอเคสดมเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชน ของน้องๆรุ่นหลังๆนะฮะอยากฝากอะไรถึงเยาวชนไทยที่จะก้าวไปข้างหน้าโดยเฉพาะในเรื่องของกอล์ฟนะฮะเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนด้วยฝากน้องๆหน่อย
ครับก็อยากจะฝากให้ขยันซ้อมครับแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็มีระเบียบวินัยครับผม เชื่อว่า ความเก่งของคนไทยครับไม่เป็นรองใครอยู่แล้วครับในโลกนี้ก็ขอแค่มีความ ตั้งใจจริงๆครับแล้วก็ มีระเบียบวินัยครับคอยเตือนตัวเองตลอดเวลาครับว่าเรา ทำอันนี้เพื่ออะไรเงี้ยครับคิดว่าน่าจะไปได้ไกลครับคนไทยครับ
ครับ โอเคขอบคุณมากครับและนี่คือสดมแก้วกาญจนาหรือโปรเพชรโปร เรียกว่าเบอร์หนึ่งของเมืองไทยในขณะนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ